สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับผม สวัสดี ทีมงานลูกชายวัยรุ่น อยากกินเพิงครับพี่น้องครับอยากกินมิม มิมก็อยู่ในขนาด นี่ก็ไผ่พุ่น
หวานเจี๊ยบเลย
สิได้กินมันอยู่บ่ พุ่นครับ
ได้เริ่มออก
กำลังสุกำลังสุ
เออไม่ถึงแล้วพ่อพ่อ
กำลังสุ นี่
ควันเขาแล้วควันเขาแล้ว เฮ้ยกำลังใหม่
กำลังออกแล้วครับคุณครับไฟแล้ว
แม่นบ่
ถึงแล้วครับ
เอ๊ะไฟลุกแล้วไฟลุกแล้ว
ไฟลุกแล้วครับ กำลังสิออกครับ
มันสิออกจากห้างมันอยู่บ่นอ
สิได้กินอยู่บ่ล่ะครับ
สิได้กินอยู่บ่สิได้กินอยู่บ่มันคือ
ไฟลุกแล้วครับ
มันคือเกาะติดเถอะล่ะ
มันก็ไผ่น้ำดิ
ก็ดีแถบปะดา
ก็ไผ่น้ำ
เข้าบ่ถึงมัน เออไป สุกกูก็ไปแต่ไต่ห้างมันจะได้
เหมือนแทงห่างมันหรอก
แน่มึงดูบ่ถึง นี่
ไปแนมเห็นน้ำเนี่ย
พอแล้วพอแล้ว
เอ้ยเอ้ยเขาเร็วเขาเร็ว
ก็แล้วก็แล้วสั่น
เฮ้ยมันกำลังออกครับ
มีทางแล้วพอแล้วทางอันนั้น
โอ้ยดับจับห้าหัวมึง
จะได้ไหมดิ
สิได้กินมันบ่น้อมื้อนี้เนาะ
โอ้ยตัวเทิงมันดับล่ะ
บ่เทิงดับ
มันติดตัวล่างสิ ไฟแช็กเฮียลงใส่ล่ะ
มา
น้ำ น้ำไป
เอากบไผ่มา
แพ้เต็มพ้าเลย
ไป โอ้
ได้กินมันบ่น้อ
ไม่ได้กินหรอก
คุณครับ ห้างมิม ยังเกาะโตกันคือเก่าบ่ยอมไปไสเลย บ่นิ่งบ่ตีงเลย
มันเริ่มนี้ออกเครื่องหนึ่งหรอ มันออกเครื่องหนึ่งหรอ
เออ เห็นบ่ครับ น้ำไผ่กันนะนา ขึ้นแบบยากๆเลย จะได้กินไหมเนี่ย
ต้องได้กิน
อุ้ย
อยากกินมิมครับพี่น้องครับวัยรุ่นอยากกินมิม
คุณก็หอนที่นี่เพื่อนอีก อู้ถึงถึงเดี๋ยวพกเลย
จะได้ล่ะ วางแผนใหม่บ่ โอ้ได้กินบ่น้อมื้อนี้เนาะ เสี้ยนแซมบ่อยู่
มันมีเสียนไปใส่วะเสียนไปค้นเขา
อ๋อ อยากกินมิ่มครับ เห็นแล้วก็อยากอยากก็เลยชวนมาถ่ายคลิปครับพี่น้องครับ ไอ้สองหนุ่มเขาเนี่ย แต่มันเป็นอยู่ในกอไผ่บัดนี้
ปิดบ่
กอไผ่เพิ่นงาน้ายหลายครับ มิ่มมันก็สลาดอีหลีเขาไปเฮ็ดอยู่ทางใน เออต้องใส่ความสามารถอีหลีนะครับจังสิได้กินมันเนี่ย ไปกินมันบ่น้
เสี่ยงเหรอ
อ
โอ้ลงดีกว่า
ลงมาว่างแผนใหม่ซะ
ไม่เสียวครับ
เอายากครับบัดนี้ ได้เอาผ้ามาถางแล้ว กำลังถางครับพี่น้องครับนี่ ความพยายามมันที่เอาให้ได้อีหลีตัวนี่ <laughs> ก็ให้กันหนาหนาครับนี่ ห้างมิ่มกับห้างน้อยๆอยู่ แต่ว่าถ้าได้กับหวานเจี๊ยบ กินกับข้าวก็ได้ ความพยายาม น้ำมิ่มน้ำผึ้ง ธรรมชาติ
ใส่ท้ายนี่เหรอ
ลุยต่ออีกครับ
อย่านี่เรื่องประชานี่ ไฟสีเหียใส่หัวอายมึงเลย
ใกล้แล้ว แนมเห็นบ่ครับพี่น้องนั่นใกล้จะใกล้สิได้ผลแล้วนะ อืม
โอ้ย
อยู่แค่เอื้อม
โอ้ยไฟจะดับหาหัว
ยังบ่สำเร็จอีกอยู่
จุดไหมก่อน
จุดไหม
อุ้ยแทงดา
ความอยากเป็นเหตุสังเกตได้ อ่ะรอลุ้นกันไปครับ ว่า เขาสิเฮ็ดสำเร็จหรือไม่อ่ะมาในได้หั่งแล้ว
มา
เหลือแต่หัวด้ามครับ
ท้ายนี่ท้ายนี่
ท้ายแล้วท้ายแล้ว
ทายยัง เอ้า
ฮับไป นี่ มันมีลูกมันไหมนี่ มีลูกเล็กๆบ่
แม่มัน
อืม ได้หั่งแล้วได้ลูกมันแล้วเหลือแต่หัวน้ำ
อู้มันตรวจข่อยมันตรวจข่อยตัวเอง อ้าดึงออกให้แน่
ใส่
อ้านี่นี่เด็กเลยนี่ อืม
อุ้ยเฮ็ดเอากูอยากเนี่ย
แม่มันตอด
แม่มันตอดไป
อีกทีนึงเว้ย
อ้า
เหลือแต่หัวน้ำ
อู้ขาหัวชันเหรอพี่อีก
ปวด
ขาหัวชันเพื่อนเหรอ บริษัทย้อนยางได้ชันย้อนปวด
ระวังนะ แม่มันลูกมันเนี่ย
ปวดขาเว้ย
<laughs> ตอดจะไปหนึ่งตัว
นี่
เออ <laughs>
A few moments later.
อุ้ยน้ำหย่อยเลย ขอชิมก่อนเดี๋ยวไป
กินเลย มันเอายาก
เฮ้ย ลงมาเร็วๆ
เบิดซ้ำนั่นบ่
อืมบ้านเฮียมือห้าหัวมึง
กวาดเอาครับน้ำหวานมัน
ปวด
หัวหวานน้อยๆ ตอนนี้ก็โดนตอด
ครั้งแรกที่โดนต่อ
โดนต่อย
บ่ล่ะออกก็ไป
อ๋อ
อู้หวานจ่อย
อ๋อ ภารกิจสำเร็จ ที่ได้ หัวน้ำไม่ได้ แล้วแต่ลูกมันเยอะอยู่
หัวน้ำคนกินแล้ว
โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อน เอาไว้เจอกัน อี พี ต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีครับ สวัสดีครับเนี่ย
สวัสดีครับ
เฮ้